สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่หมี Grizzly Boy Channel นะครับ เราไม่ได้แนะนำตัวแบบนี้มาสักพักหนึ่งแล้ว เหตุผลวันนี้ที่มาแนะนำตัวใหม่ เพราะว่าวันนี้ผมจะเปิด อี พี ใหม่ จะเป็น อี พี ใหม่ที่ ใกล้เคียงกับของเดิม ซึ่งปกติครับ ส่วนใหญ่ในช่องเราจะรีวิวเป็นเครื่องมือช่าง เกี่ยวกับอุปกรณ์ก่อสร้าง หรือว่าเครื่องมือซ่อมแซมภายในบ้านซะส่วนใหญ่ แต่ผมว่ามีความคิดอยู่ลึกๆว่าช่องเราอะจริงๆต่อให้เป็นช่างหรือเป็น user ทั่วไปอะผมว่าเรามีหลาย layer มากๆเลยนะที่เกี่ยวกับบ้าน ฉะนั้นไหนๆก็มีโอกาสและผมเลยอยากเปิด อี พี ใหม่สำหรับ เรื่องเกี่ยวกับบ้าน หรือว่าเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตของพวกเราที่เป็นช่างซะส่วนใหญ่ด้วย ผมก็เลยขอตั้งชื่อ อี พี นี้ว่า สำหรับ อี พี แรกของอันนี้จะเป็นเรื่อง ห้องดำ ฟังไม่ผิดครับมันคือห้องดำ จริงๆแล้วมันคือห้องสีเข้มทั้งหมด ผมคาดเดาว่าหลายๆคนน่ะคงมีความคิดอยากจะรีโนเวทห้องหรือกำลังทำบ้านหรืออะไรสักอย่างหนึ่งและอยากได้ห้องสีเข้ม แต่มันไม่แน่ใจว่าจะมีข้อดีข้อเสียยังไง วันนี้ผมจะมาลองแชร์ให้ฟังทั้งในมุมของ คนที่เป็นคนสร้างและคนที่เป็นคนอยู่อาศัยเองในระยะเวลาเกือบเกือบสองปีเนี่ยมีอะไรที่ต้องคิดถึงบ้างแล้วมีอะไรที่เกินคาดคิดบ้าง เดี๋ยวเราไปลองดูกันครับ ประเด็นแรก confirm เลยครับ มันจะเป็นอย่างที่เราคิดแน่นอน มันอาจจะดูหรูหราขึ้นนิดนึงอย่างที่เรารู้สึกได้ ถ้าทำเป็นห้องนอนแสงจะแทบส่องเข้ามาไม่ได้เลย เพื่อนๆจะได้นอนหลับพักผ่อนเต็มที่ ถ้าทำเป็นห้อง ดูหนังดู Netflix ใช้คำว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียว feel มันจะแทบเหมือนโรงหนังเลย เพื่อนๆจะติดไฟ แอล อี ดี เสริมที่ทีวีเพิ่มลูกเล่นได้เต็มที่ มันสวยงามอย่างที่คิดไว้ หรือว่า จะต้องถ่ายรูปขายของ การปล่อยให้แสงเข้ามาในห้องเพียงเล็กน้อยแค่นั้นทำให้เพื่อนๆถ่ายของได้สวยงามขึ้นเยอะ ใช้คำว่าถ่ายของได้สวยอย่างง่ายๆขึ้นเยอะเลยทีเดียวครับ ฉะนั้น เรื่องนี้ผมแทบการันตีได้ว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ถามว่ามืดสว่างแค่ไหนในกรณีนี้ผมอยู่ใน condition ที่ทำห้องนี้ด้วยตัวเองไม่ได้ปรึกษากับ interior หรือว่าสถาปัตย์ ฉันอาจจะไม่ได้สวยงามขนาดนั้น แต่สามารถบอกได้เลยว่าแม้แต่กลางวันช่วงบ่ายสามอย่างนี้ แดดยังแทบไม่เข้าเลย ถ้าคุณปิดหมดคุณแทบมองอะไรไม่เห็นเลย ใน condition นี้คือฝ้ายังเป็นสีขาวอยู่นะครับ ยังมีพื้นที่สีขาวให้กระจายแสงได้ แต่ถ้าเป็นห้องสีดำเพียวๆแบบ ห้องแต่งตัวผมเนี่ย ใช้คำว่า แทบจะไม่มีแสงให้มองเห็นอะไรง่ายๆเลย กลับกลายเป็นรู้สึกว่าเราใส่แสงน้อยเกินไปด้วยซ้ำแต่มันก็ไม่ทันแล้ว ตอนแรกผมคิดว่าจะเพิ่มด้วยโคมไฟ ก็สวยแต่สุดท้ายโคมไฟก็เกะกะอยู่ดี ฉะนั้นการจะทำห้องมืดแบบมืดตึ๊บไปเลยอ่ะผมว่าเผื่อเรื่องแสงไว้หน่อยหนึ่งก็ดี เพราะว่ามันจะไม่สะท้อน ในส่วนไหนเลย ถ้ามันเจอสีดำมันจะดูดไปหมดเลย อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญครับ ใช่ครับ ประเด็นนี้มันก็ตามมาติดๆเลย คือมันไม่ได้เดินง่ายขนาดนั้น ผมเป็นคนหนึ่งที่เข้าห้องน้ำในตอนกลางคืนด้วย และก็ไม่ชอบเปิดไฟเพราะแสบตา แต่ด้วยความโชคดีคือผมซื้อฟูกมานอนก่อน แล้วค่อยซื้อเตียง ฉะนั้นผมรู้ได้เลยว่าผมเดินชนบ่อยมาก และเดินเตะบ่อยสุดๆ ตัวเตียงผมอะถ้าสังเกตดีๆ มันจะเป็นหุ้มด้วยวัสดุนิ่ม ไม่ว่าจะเป็นสักหลาดผ้าหรืออะไรก็ตาม whatever ผมหุ้มได้หมด ผมหุ้มสิ่งที่ผมควรจะเตะได้หมด และผมก็พยายามทำไฟซ่อนในแต่ละที่ ไม่ว่าจะเป็นหัวเตียง ไม่ว่าจะเป็นซ่อนรางม่าน และที่สังเกตได้ง่ายอีกอย่างหนึ่งคือเฟอร์นิเจอร์ในห้องผมเนี่ย คือจริงๆห้องนี้อยู่ประมาณเกือบสามปีแล้ว มันไม่มีอะไรแตกต่างไปมากกว่าเดิมเลย คือมันก็ไม่มีเฟอร์นิเจอร์เยอะกว่าเดิม เพราะมันเสี่ยงกับการเดินเตะและตก ฉะนั้นในชั้นจะดูโล่งๆ ทุกอย่างดูโล่งๆ เพื่อไว้วางมือถือวาง กระเป๋ากุญแจบ้านแค่นั้นเองครับ อันเนี้ยถ้าเพื่อนๆยังใช้งานอยู่ ไม่ใช่ใช้นอนแบบเดียว ผมว่าเผื่อไฟไว้หน่อยนึง แต่ถ้ามีสถาปนิกหรือ interior ปรึกษาอยู่แล้วอ่ะ เขาจัดการให้เพื่อนๆได้หมด เขามีความสามารถในการ render render ความสว่างของห้องออกมาเป็นลักแสงเท่าไหร่ถึงจะพอแสงเท่าไหร่ไม่พอ เขามีความสามารถตรงนั้น เรื่องนี้ผมใช้คำว่ามันครึ่งครึ่ง คือมันไม่ได้เปื้อนยากกว่า เพียงแต่มันมองเห็นยากกว่าในห้องสีเข้ม มันเปื้อนใกล้ๆกันแหละ แต่พอเป็นสีเข้มปุ๊บคุณจะมองไม่ค่อยเห็น ทีนี้มันดีกว่าไหม มันดีกว่าใน ในแง่หนึ่ง แต่ในอีกแง่หนึ่งอย่างเช่นตรงนี้ที่ผมยกตัวอย่างให้เพื่อนๆดู คือตรงนี้มันเป็นรอยฝุ่นปูนที่ผมเจาะเอาไว้ แล้ว ผมก็ใช้ผ้าเช็ด ปรากฏว่าผ้ามันมีคราบในตัวผ้า คือผ้าไม่ได้แบบสะอาดมากอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมไปเช็ด แล้วสุดท้ายมันทิ้งคราบแบบนี้เอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นความชื้นหรือว่าคราบของตัวผ้าเอง พอมันเกาะไปนานๆแล้วมันเห็นชัดมาก มันเช็ดไม่ออก กว่าเราจะรู้ตัวอีกทีคือมันติดถาวรไปแล้ว อ่า ประเด็นเนี้ยผมว่ามัน น่าสนใจมากกว่าสีขาว คือสีขาวถ้าคุณเห็นแล้วคุณอยากทำความสะอาด ด้วยความที่มันเป็นสีรุ่นใหม่ๆแล้วอะครับ มันเช็ดล้างได้ระดับหนึ่งไม่มีปัญหา และอีกประเด็นหนึ่งคือถ้าเพื่อนๆเผลอเจาะ เผลออย่างอันเนี้ยผมติดทีวีแล้วผมเปลี่ยนใจเพราะว่ามันไม่ได้ใช้เลยก็เลยยกออกไปที่อื่น แล้วก็ค้างไอ้ตัวฐานปิดเอาไว้ การจะเก็บสีให้มันสีเท่ากันเหมือนเดิม มันทำได้ยากกว่าสีขาว ชัวร์อยู่แล้ว การจะซื้อสีมา spare ไว้ กระป๋องสีก็แพงกว่าธรรมดามากๆ ฉะนั้นก็ต้องมีแผนการที่ชัดเจนก่อนที่จะทำสีเข้ม เพื่อให้ไม่ต้องเกิดการทำซ้ำ การเก็บสีซ้ำอีกรอบนึง ถ้าเก็บไม่ครบทั้งห้องมันสีมันจะด่างอย่างเห็นได้ชัด ฉะนั้นถ้าวางแผนดีผมว่าประเด็นนี้ไม่มีปัญหา ประเด็นของเรื่องค่าใช้จ่ายก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ คือผมบอกก่อนว่าในตัวบ้านผมมาใช้ช่างมืออาชีพที่เป็นช่างสีทำซึ่งผม happy กับฝีมือมากๆอยู่แล้วนะ มันค่อนข้างเนียนและสวยงามมาก มากกว่าที่ผมคิด แต่มันก็มีจุดที่ด่าง นั่นคือช่างมืออาชีพ แต่คือก็ไม่ได้บอกว่าช่างเราเก่งที่สุดนะ แต่มันก็ยังมีจุดที่ด่าง ฉะนั้นถ้าเราทำเองประเด็นแรกที่เราต้องคิดถึงคือค่าสี ค่าสีที่ผมใช้เนี่ย ผมใช้สีก็แบรนด์ดังประมาณนึง แล้วก็สีเกือบตัวท็อปสุด ปกติสีประเภทนี้จะราคาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย แต่ถ้าเป็นสีเข้มราคามันโดดขึ้นไปถึงเกือบ สามพัน ต่อถัง แล้วเวลาเพื่อนๆทาสีเข้มอะและอยากให้มันเท่ากันนะมันจะทาแค่รอบเดียวไม่ได้ สองรอบไม่แน่ใจว่าพอไหม มันอาจจะต้องทา สาม หรือ สี่ รอบ หมายความว่าราคาที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเป็นประเด็นมาก ราคามันแพงกว่ากันแบบเกือบ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แถมถ้าเพื่อนๆทำพลาดต้องมาซ่อมงาน ถ้าเป็นแผลใหญ่ อาจจะต้องทาทีทั้งแผง ซ่อมเป็นจุดๆ สมมุติซ่อมเป็นสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ย เพื่อนๆเห็นเป็นสี่เหลี่ยมชัดเจนมาก แล้วแสงมันส่องโดน เพื่อนๆอาจจะต้องซ่อมทีทั้งแผง ซึ่งสีขาวก็ต้องซ่อมแหละ แต่สีดำมันใช้คอสมากกว่าไง ถ้าถามว่ามีอะไรที่ยังไม่ได้พูดถึงอีกไหม ผมบอกได้เลยว่าเพียบ ผมเคยทำห้องสีเข้มแบบนี้ให้ลูกค้ามาแล้ว แต่ประเด็นคือเวลาลูกค้า ลูกค้าต้องเปลี่ยนต้องซื้อของใหม่หรืออะไรแบบเนี้ย มันเป็นคอสของลูกค้าไง เราไม่ได้เจ็บเอง แต่พอเราทำเองแล้วเนี่ย แล้วเราเจ็บเองแล้วเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าเยอะพอสมควร คือคุณต้องทำการบ้านเยอะมาก ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างสีปลั๊ก สีสวิตช์ ลายกระเบื้อง ถ้าเพื่อนๆเลือกกระเบื้องเงามาก เราเลือกหลอดไฟที่เป็นสปอตหนักๆ มันจะสะท้อนขึ้นถึงเพดาน นะ ตำแหน่งติดของต่างๆ ตำแหน่งติดไฟต่างๆ รูป รูปแบบหลอดไฟ เพราะว่าคงไม่ได้ใช้หลอดดาวไลท์ทั่วไปใช่ไหมครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ feel แสงที่เป็นกรวยอยู่ที่ผนัง มันก็จะมีรูปแบบหลอดไฟอีกหลายๆรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น จี ยู ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม อาร์ เอ่อ มีทั้ง แอล อี ดี ทั้งเป็นไส้ มันจะเผาผนังไหม เผาฝ้าไหม คือรายละเอียดเยอะเพียบเลย และมั่นใจแน่นอนว่าเจ็บ แต่จะแนะนำให้ลองจากสีอ่อนไปสีเข้มนะครับ มันแก้ได้ง่ายกว่า ทำจากสีเข้มไปสีอ่อน ไม่แน่ใจเฉดไหนน้ำเงินเขียวลงอ่อนไปก่อน แล้วค่อยลงเข้มถ้าไม่พอใจ น่าจะช่วยได้มาก สำหรับคลิปนี้ผมว่ากลัวมันจะยาวไปมากกว่านี้ เป็นคลิปแรกที่ลองทำเกี่ยวกับเรื่องในบ้าน จะเริ่มมีคลิปถัดไปให้เพื่อนๆในช่องได้ดูกันว่าแบบ ในบ้านมีอะไรน่าสนใจอีกที่ผมว่าอยากมาแชร์ นะครับ ผมก็ฝากลองติดตามดูครับ เพื่อจะมีอะไรให้เพื่อนๆลองเป็นไอเดียได้ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ